ยุ
แล้วเหรอ
เอาอันนี้เลยโยนใส่อันนี้อยากเห็นของระเบิดจากอันนี้อยากเห็นน้ำพุ่งมาจากโอ่งนี้พี่ชายก็ก็ได้ก็เลยจุดปุ๊บแล้วก็โยนลงไปสักพักหนึ่งมันนิ่งนิ่งนานกว่าอันเก่าคือถ้าเวลาเนี้ยมันต้องปุ้มแหละถ้าเกิดเป็นอันเก่าใช่อันนี้มันก็แบบ
อ่า
เฮ้ยทำไมมันเงียบไปมันแบบ อยู่ดีๆจากที่มันจะบึ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยมันดังโบ๊ะ
ก็คือมันแตก
แล้ว
ไม่บึ้มแต่
ข้างนะ
ใช่แล้วมันไม่ได้แตกแบบเบ๊ะออกมาอย่างเงี้ยมันคือเหมือนโอ่งแล้วมันมีรูออกมา
โบ๊ะ อืม อืม
คือทุกอย่างยังอยู่แต่เหมือนโดนเจาะรูใหญ่ๆแล้วแบบ แหกพักออกมาอย่างเงี้ยปึ้ง
อืม
แล้วก็แทนที่น้ำจะขึ้นด้านบนเป็นน้ำทะลักออกมาจากรูเนี่ย
ปับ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 เลย
แล้วก็แบบ หน้าซีดแล้วก็ซวยแล้ว
พี่เฮียวในโรงเรียนแล้วคุณกับพี่ชายก็ชอบทดลองอะไรแปลกๆเช่น
คุณมีพี่ชาย
ใช่มีพี่ชาย ตอนเด็กอ่ะคือมันไม่เหมือนเด็กสมัยนี้เด็กสมัยนี้เขาก็จะไม่ค่อยเล่นข้างนอกกันไม่ค่อย
อ่า
แบบ
เออใช่
นึกออกไหมเด็กสมัยนี้เขาจะเล่นแบบมือถืออะไรเงี้ยกันเยอะมากอย่างเงี้ยแต่ว่าสมัยก่อนก็คือไม่มีอะไรทำอ่ะ
อืม ครับ
เราก็จะไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตเงี้ยเนาะเราก็จะวิ่งอยู่ตามแบบตามหญ้าตามถนนอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยสมัยก่อนมันก็แบบมีขายประทัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องขึ้นวิจารณ์นี่
อืม อืมอืมอืม ครับ
พ่อแม่เขาจะแบนจะปะเนี่ย
<laughs> ไม่
พอใครมาดูเรื่องนี้ก็แบบ
โอ้ยมัน สมัยเด็กๆสมัยเด็กๆนะ
ก็คืออย่าไปทำตามนะมันอันตรายมากเพราะว่าพี่ชายก็จะชอบเล่นประทัด
อ่า
ไม่รู้รอดมาได้ยังไงเนี่ยโตมาขนาดนี้ชอบไปซื้อประทัดต่างๆแล้วเราชอบทดลองไประเบิดสิ่งต่างๆกันเหมือน
อ่า อย่างเช่น
มันก็จะมีพวกผลไม้ผลอะไรอย่างเงี้ยที่ตกมาใช่ไหม
อาจเสียบเข้าไปและจุด
แล้วก็จุดแล้วเราก็ วิ่งไปดูแล้วก็ดูว่ามันระเบิดคืออันตรายมากเลยที่ไปหาขวดมาใส่แล้วก็ไปดีแล้วมันไม่เข้าตรงเข้าตาอันตรายมากอันตรายมากแล้วยิ่งเราทุกวันนี้เราเป็นหมอฉุกเฉินใช่ไหมเรา
อุ้ยเออ
อืม
เห็นว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้บางคนไม่ต้องเอาไปยัดอะไรมือก็ขาดอะไรเงี้ย
อืม
นึกกลับไปก็คืออันตรายมากเนี่ยก็จะลองระเบิดนู่นระเบิดนี่เอาไปยัดใส่นู้นนี้ใช่ไหมทีนี้มันมี เป็นถังพลาสติกอยู่หลังบ้าน
อืม
เหมือนเป็นถังพลาสติกอะปากใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ่า
พี่ชายก็จุดแล้วก็โยนลงไปเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไงวะเสร็จมันระเบิดปุ้งแต่น้ำอ่ะ มันพุ่งขึ้นมาแบบสมมติถังเท่านี้แต่น้ำมันพุ่งแบบโอ้
เออ
โอ้ย
เฮ้ยสวยว่า
สวย
เจ๋งอะอลังกา
โอ้โห
รมากเหมือนแบบน้ำพุแบบ
เออแม่ง
ปุ้งขึ้นมาแบบเฮ้ย
เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ
มันคือระเบิดอะเนาะเออ
เจ๋ง มันแบบตอนเด็กกับตอนนี้ก็คือไม่เข้าใจว่ามันสนุกตรงไหนก็แค่น้ำพุ่งขึ้นมาเอาสายยางฉีดก็ได้ตอนนั้นคือ
เออ
เออ
แบบ
เออ
เฮ้ยเจ๋งมากแบบ
มันเหมือนการทดลองของ
อืม
มันตื่นตาตื่นใจแบบเฮ้ยมันระเบิดขึ้นมาขนาด
เรามัน success
ไม่ได้เอาอีก
เอาไปไหนอีก
อันนี้รอบนี้อะไร
อยากอีกจะโยนถังเดิมก็ไม่มัน
เออไม่มันละไม่มันแล้ว
ก็ ไม่เข้าใจในหัวว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนถังด้วยในเมื่อถ้าเกิดเราแค่อยากดูน้ำมันกระเซ็นขึ้นมาเนาะแต่ว่าไอ้เป้าหมายเหยื่อรายต่อไปเราก็คือเป็นโอ่งของพ่อที่มันไม่ใช่โอ่งพลาสติกถังพลาสติกธรรมดา
เออ โอ่ง
โอ่ง
เป็นโอ่ง
มังกร
ดินเผาเหรอ
ดินเผา
อุ๊ย
แบบ
เฮ้ย
เคลือบผิวลายครามสวยมาก
อุ้ย
โอ้โห
แต่มัน ปากมันไม่ได้กว้างเหมือนพลาสติกแล้วของพวกนี้มันแรงมันเหมือนมัน
อืม
แรงอัดไงระเบิดอ่ะ
แรงอัดมันเยอะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นอ่ะมันทั้งเป็นโอ่งฝาก็
อืมอืม
แล้วแคบ
เล็กๆแคบๆทีเนี้ยพี่ชายก็จะก็เอานี่เลยอันนี้แหละ
อ่า อันนี้ของพ่อนะ
จะไม่ได้ห้ามจะยุ
อ๋อเหรอ
เอาอันนี้เลยโยนใส่อันนี้อยากเห็นของระเบิดจากอันนี้อยากเห็นน้ำพุ่งมาจากโอ่งนี้พี่ชายก็ก็ได้ก็เลยจุดปุ๊บแล้วก็โยนลงไปสักพักหนึ่งมันนิ่งนิ่งนานกว่าอันเก่าคือถ้าเวลาเนี้ยมันต้องปุ้มแหละถ้าเกิดเป็นอันเก่าใช่อันนี้มันก็แบบ
อ่า
เฮ้ยทำไมมันเงียบไปมันแบบป๊อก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 เป็นอากาศเงี้ย
อ่า
จะเอาหน้าไปยื่นก็กลัวนึกออกไหมจะ
อ่า
อุ้ยโชคดีนะไม่เอาหน้าไปยื่น
ไปดู ถ้าตอนเด็กยังฉลาดนิดนึงว่าถ้าเอาหน้าไปยื่นเดี๋ยวมันระเบิดใส่อะไรเงี้ยก็เลยยังไงดีวะระหว่างที่กำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงกันดี
น่าจะ ครับ
อยู่ดีๆจากที่มันจะบึ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยมันดังโบ๊ะ
ก็คือมันแตก
แล้ว
ไม่บึ้มแต่
ข้างนะ
ใช่แล้วมันไม่ได้แตกแบบเบ๊ะออกมาอย่างเงี้ยมันคือเหมือนโอ่งแล้วมันมีรูออกมา
โบ๊ะ อืม อืม
คือทุกอย่างยังอยู่แต่เหมือนโดนเจาะรูใหญ่ๆแล้วแบบ แหกพักออกมาอย่างเงี้ยปึ้ง แล้วก็แทนที่น้ำจะขึ้นด้านบนเป็นน้ำทะลักออกมาจากรูเนี่ย
อืม ปั๊บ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 เลย
แล้วก็แบบ หน้าซีดแล้วก็ซวยแล้ว